สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลายำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับ ว่าทางร้านมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง วันนี้ยังไม่เริ่มยำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็มีปูม้านะครับ กุ้งสดนะครับ แล้วก็มีหมึกไข่นะครับ กุ้งสุกนะครับ ไข่แมงดาจานนะครับ ไข่ปลานะครับ ไข่ปูนะครับ แล้วก็มีหอยแครงนะครับ แซลมอนด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งตอนยำกันนะครับ มาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เปิดด้วยเมนูแรกเลยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
หมึกไข่หมูยอค่ะ
หมึกไข่หมูยอนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอะไรเจ๊หนึ่ง วันงานนะ เป็นวัน
งานอาหารทะเลค่ะ
งานอาหารทะเลนะครับ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ เออเพิ่งมาขายวันวันที่สองของงานนะคือมันตรงกับวันหยุดเราเราก็หยุดปกติ
ก็คือเราขายที่เดิมนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ปักหมุดมาก็ได้นะครับ วันนี้หมึกไข่มีไซส์อะไรบ้างครับเจ๊หนึ่ง
มีไซส์สองร้อยขึ้นค่ะวันเนี้ยสองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยค่ะ
วันนี้มีลูกค้าสั่งออเดอร์จะส่งต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็มาทานหน้าร้านด้วยนะครับ สำหรับคนที่สั่งไม่เป็นนะครับ สามารถเลือกเมนูหน้าเพจได้เลยนะครับ แล้วก็แคป ไปส่งที่อ่า ที่ที่ไลน์ก็ได้นะเจ๊หนึ่งนะ ที่ไลน์ก็เบอร์ศูนย์เก้าแปดนะครับ สี่เก้าศูนย์เก้าห้าเจ็ดแปดนะครับ หรือข้อความเพจก็ได้นะครับ แต่ถ้าไลน์ก็จะตอบไวหน่อยนะครับ อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่สหมูยอค่ะ ปลาร้าข้าวโพดนะคะเมนูต่อไปจ้า
จ้า เมนูต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
นี่อะไรลูก
อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
ปูม้าหอยแครงค่ะ
ปูม้าหอยแครงนะครับ เมนูต่อไปนะจ๊ะ ปูม้าไข่ด้วยนี่
ห้าไข่สตาร์ทที่สองร้อยนะหมึกไข่สองร้อย บวกไข่แดงห้าสิบบาท นอกนั้นอย่างละร้อยหมดเลย เพิ่มห้าสิบบาทอะจากเดิมมาเต้
ปูม้าไซส์เท่าไหร่
ปูม้าสองร้อยเนี่ยสองร้อยห้าสิบเมนู
หมึกมันบนละ
ใช่ สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน หมึกไซส์สองร้อย
ปูม้าหอยแครงนะครับ เรียบร้อยนะครับกับเมนู
ปูม้าหอยแครงค่ะ
เมนูต่อไปจ้า ต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนูเลยครับ
ห้าไข่
ห้าไข่นะครับ ห้าไข่มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาใช่ไหมเจ๊หนึ่งแล้วก็หมึกไข่ปะ
หมึกไข่ไข่แดงเค็มค่ะ
ร้านเรามีทั้งหมดหกไข่นะเจ๊หนึ่งนะ ก็สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ
เมนูสุดท้ายนี่ไม่ปลาร้าใช่ไหมคะ ห้าไข่ปลาร้าไหม
คิวที่สามอยู่ไหมจ๊ะ อ้อ อ้อคิวที่สามอยู่ไหมจ๊ะ
ให้ลูกค้าขยับไปนิดนึง บางแก้ว
ลูกค้าขยับนิดนึงนะคะพอดีเขาจะตั้งร้านลูกเสียบเข้ามาอยู่ตรงนี้
แก้วมาอยู่ข้างๆเลย เดี๋ยวเพลงเสียงเพลงก็ดี
แก้วเป็นคนจัดจัดล็อกให้นะ คนจัดล็อกให้นะเนี่ย
เดี๋ยวเจเสียงเพลงก็หุ่น คุณอ้อคะเอาอย่างหน้าร้านได้เลยนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ
ไข่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไข่แมงดานะครับ ไข่ต่อไปนะจ๊ะ แล้วก็ไข่แดงนะครับ
จ้ะเรียบร้อยกับเมนูห้าไข่ค่ะ
เรียบร้อยจ้า เมนูต่อไปเลยจ้ะ เมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูสามไข่ไม่ปลาร้านะครับ
กับเมนูสามไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ
บอกให้ยืนรอเลยนะคิวไม่เยอะนะ
กับเมนูสามไข่ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูยำแซ่บนะครับเจ๊หนึ่ง
ยำแซ่บกุ้งสุกหมึกไข่ไข่แมงดาแซลมอนไข่แดงเค็มค่ะ
ยำแซ่บก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับ
คิวที่เท่าไหร่คะโทรตามนะเต้ปิดเลยปิดเนี่ยเขามาแล้วเก้าเก้าใช่ไหมคะสั่งสองเมนูนะจากด้านบนเลยค่ะ
นี่เก้า
นั่นก็เก้านะ
เจ็ด
อ๋อเหรอเก้าอ๋อหมึกไข่เอาเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวสักครู่
ชื่อเดือนใช่ไหมคะอ่านั่นนี่เก้าอันนั้นยังโทรไม่รับเลยเจ็ดเฟลใครไม่เปิดบอกให้ยืนรอเลยนะเพราะว่าคิวไม่เยอะลูกนั่นไม่ต้องโทร
อันนี้จะแปลกนิดนึงนะคะใส่ผลไม้รวมด้วยกับเมนูยำแซ่บกุ้งสุกหมึกไข่นะคะผลไม้รวมจะมีแซลมอนมีไข่แมงดาและก็ไข่แดงเค็มนะคะเดี๋ยวเราใส่ไข่แมงดา อ่าแล้วก็มีไข่แมงดา จะตามด้วยแซลมอนนะคะ
ตามด้วยแซลมอนนะครับ จะแปลกนิดนึงนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าอยากใส่ข้าวคั่วใส่ผลไม้รวม มีไข่แมงดานะคะ แล้วก็มีหมึกไข่กุ้งสุกแซลมอน
เราเลยเรียกเมนูนี้ว่า
ยำแซ่บผลไม้รวมค่ะ
ก็คือมันรวมเยอะมากเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะอ่าเรียบร้อยค่ะ
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ
กับเมไข่กุ้งสุกแซลมอนไข่แมงดาไข่แดงเค็มค่ะ ผลไม้รวมยำแซ่บค่ะ
จ้า
อ่า นี่เมนูหมึกไข่ไข่ปลา ปลาร้าไหลบัวผลไม้รวมค่ะ
สำหรับราคาและเมนูนะครับ
รอเลยนะคะลูกค้า
สามารถเข้าไปดูได้ในเพจเลยนะครับ แล้วก็มีชื่อเมนูบอกให้นะครับ แล้วก็ราคาด้วยนะครับ
รวมไหลบัว ไม่มีค่ะ ลูกค้าระบุวัตถุดิบมาเลยค่ะ มีแต่สามร้อยห้าสิบจ้า
แล้วก็สองร้อยห้าสิบ
มีร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบแบบนี้ค่ะ
อ๋อปกติเขามาสั่งสามร้อย
เออ มันไม่มีหรอก แม่ก็ไม่อยากจะทำให้หรอก เพราะว่ามันต้องตัดเศษแซลมอน จ้า กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลานะคะ เมนูนี้แซลมอนค่ะ จ้า เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกมันเหลือแต่ตัวใหญ่
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
แซลมอนยำแซ่บพิเศษสามร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ แต่ลูกค้าจะเอาสามร้อยอะนะ
จ้า
<laughs>
เราไม่ตัดเศษไง
ก็เป็นสามร้อยห้าสิบนะครับ มีแม้สั่งสามร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นเป็นยำแซ่บแซลมอนเนี่ย
มีค่ะ
มีนะ ชุดใหญ่เลยนะสามร้อยห้าสิบยำแซ่บ
ปูม้าไม่เอาขึ้นเหรอปูม้าสุกอ่ะ
ไม่ต้องเอาขึ้นหรอก มีสามตัว
ร้านเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋านะครับแซลมอนนะครับใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ขอตรงเขียงนะจ๊ะ
กับยำแซ่บแซลมอนพิเศษสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยครับ
ค่ะ ไม่ต้องปูเอาไปนั่งกินแล้วปูเลยค่ะเมนูกุ้งสดแซลมอนไข่แมงดาไข่แดงเค็มนะคะ ผักอะไรลูก โคตรม่วงไหลบัวรวมเลย
ได้ครับ เมนูลูกค้าก็สามารถ mix ได้เองได้ตามใจชอบเลยนะครับ เป็นเมนูของเราเองเลยนะครับไม่ต้องเหมือนใครก็ได้นะครับ เราอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ
เดี๋ยวตามด้วยแซลมอนนะคะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยจ้า
ค่ะกับเมนูกุ้งสดไข่แมงดาแซลมอนไข่แดงเค็มค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ไม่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 เกี่ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาลืมเลย สามร้อยห้าสิบ
เมนูต่อไปอะไรเจ๊หนึ่ง